แจ้งข่าวเช้าวันพุธที่ 7 กุมภาพันธ์ 67 ครับท่านผู้ชม สืบเนื่องด้วยที่มีผู้พิการนะครับ เดินทางจากจังหวัดสุโขทัยด้วยรถ3ล้อที่โยกด้วยมือนะครับ เดินทางไปที่กระทรวงการคลังที่กรุงเทพ ปรากฏว่านะครับทางกระทรวงการคลังได้มีการชี้แจงออกมานะครับว่าผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุ หรือว่าเงินอุดหนุนบุตรกลุ่มเปราะบางต่างๆนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับการรับเงินทั้งเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ เงินอุดหนุนบุตรต่างๆ เหล่านี้ สามารถตรวจสอบเบื้องต้น ข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้ ที่อบต.เทศบาล หรือว่าเขตของท่านก่อนครับ และถ้ายังได้ข้อมูลไม่ชัดเจน หรือว่ายังต้องการเซ็นหนังสือยินยอมในการโอนเงินที่กลุ่มเปราะบางเหล่านี้ไม่สามารถเปิดบัญชีธนาคารได้ก็ติดต่อที่คลังจังหวัดได้นะครับ โดยคลังจังหวัดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ศูนย์ราชการหรือว่าศาลากลางจังหวัดของท่านนะครับผมสามารถติดต่อกับหน่วยงานเบื้องต้นในอบต.เทศบาลเขตของท่านก่อน ถ้าข้อมูลเบื้องต้นไม่เป็นผล หรือว่าต้องการตรวจสอบข้อมูลที่มากขึ้นก็ต้องติดต่อที่คลังจังหวัดนะครับ เพื่อความได้ข้อมูลที่ชัดเจนต่อไปครับผม ซึ่งจากข้อมูลนะครับผู้พิการท่านนั้นที่เดินทางไปที่กระทรวงการคลังจากจังหวัดสุโขทัยนั้น ปรากฏว่าข้อมูลถูกโอนไปที่ทะเบียนบ้านกลางนะครับ ก็คือไปอยู่ที่ทะเบียนบ้านส่วนกลาง คือออกจากท้องถิ่นตัวเองไปนะครับทำให้ตัวเองถูกตัดสิทธิ์ในส่วนของเงินผู้พิการตรงนั้นไป เบื้องต้นคิดว่า ผู้พิการท่านนี้จะต้องดำเนินการก็คือจะต้องไปติดต่อในพื้นที่ของท่านเพื่อย้ายทะเบียนบ้านมาสู่ที่ท้องถิ่นของตนนะครับ เพื่อความถูกต้องในการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้พิการต่อไป หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ผมก็จะรีบมาแจ้งให้ทราบ คาดว่าตอนนี้ผู้พิการท่านนั้นน่าจะเดินทางไป ที่กระทรวงการคลังกันอยู่ครับโอเค ซึ่งถ้าผู้ชมมีคำถามข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ในเบื้องต้นในวงเงินต่างๆ ทั้งเบี้ยผู้พิการเงินอุดหนุนบุตร แล้วก็ เบี้ยผู้สูงอายุนะครับ ก็ติดต่อที่อบต.เทศบาลหรือว่าเขตของท่านก่อนนะครับ หรือก็จะมีสายด่วนของพม.ด้วยนะครับ ก็คือ 1300 นะครับ 1300 ในการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นของสิทธิ์ผู้พิการนะครับ ผู้สูงอายุแล้วก็เงินอุดหนุนบุตรนะครับ ท่านผู้ชมครับข่าวแจ้งเตือนกันในวันศุกร์นี้นะครับวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 67 นี้จะมีการโอนเงินเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการและเงินอุดหนุนบุตรครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้โอนเร็วกว่าปกติ 1 วันครับเนื่องด้วยว่าวันที่ 10 กุมภาพันธ์นั้นตรงกับวันเสาร์เลยมีการโอนเร็วขึ้นเป็นวันศุกร์นี้นะครับศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 67 ก็รอรับในการโอนเงินกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวถ้าถึงวันที่ 9 วันศุกร์นี้อีกทีผมก็จะมาแจ้งข่าวสารกันให้ทราบอีกทีนะครับ ท่านผู้ชมครับในส่วนของเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับก็จะมีการได้รับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุในปี 66 ที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้ปี 67 นะครับซึ่งเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้มีการโอนเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุรอบเก็บตก 600 บาทเป็นปี 66 ปีที่ผ่านมาสำหรับท่านที่ยังไม่ได้รับเงินก็จะโอนรอบเก็บตกวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับสำหรับปีนี้ปี 67 ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุและได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เท่านั้นนะครับถึงจะได้รับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุปี 67 นี้ด้วยปี 67 จ่ายอยู่ที่ 900 บาทครับโดยจะเริ่มจ่ายเป็น 3 งวดนะครับงวดละ 300 บาทงวดแรกวันที่ 11 12 และ 13 มีนาคม 67 นี้งวดที่ 2 11 12 13 มิถุนายน 67 และงวดที่ 3 11 12 13 เดือนกันยายน 67 งวดละ 300 บาทจ่าย 3 งวดก็ได้รับสูงสุดที่ 900 บาทครับวิธีการจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นจะจ่ายเข้าที่บัญชีธนาคารของผู้สูงอายุซึ่งบัญชีธนาคารนั้นต้องได้สมัครพร้อมเพย์เลขประชาชน 13 หลักไว้แล้วเท่านั้นนะครับถึงจะรับเงินแบบตรงๆแต่ถ้าผู้สูงอายุท่านใดไม่มีบัญชีธนาคารนะครับก็จะถูกโอนไปที่บัญชีเดียวกันที่รับเบี้ยผู้สูงอายุแต่ถ้ายังไม่ชัวร์นะครับยังไม่แน่ใจอาจจะต้องติดต่อที่สำนักงานคลังจังหวัดแต่ละจังหวัดของท่านนะครับเพื่อดำเนินการเซ็นหนังสือยินยอมโอนเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนี้เข้าที่บัญชีธนาคารของผู้อื่นได้เช่นเดียวกันครับผมก็ถ้าใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับก็ติดต่อเซ็นหนังสือยินยอมที่คลังจังหวัดได้หรือถ้าใครที่มีบัญชีธนาคารแล้วก็แนะนำสมัครพร้อมเพย์เลขประชาชน 13 หลักผูกกับบัญชีธนาคารของท่านให้เรียบร้อยเพื่อรองรับในการโอนเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุต่อไปนะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็แจ้งข่าวสารกันประมาณนี้นะครับในส่วนของการแจ้งเตือนภัยก็เรามีการแจ้งเตือนภัยกันตลอดนะครับท่านผู้ชมก็อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆนะครับโดยเฉพาะการโทรศัพท์หลอกมาทางโทรศัพท์หลอกเป็น SMS ข้อความหลอกทางไลน์หลอกโอนเงินนะครับถ้าเริ่มมีการขอข้อมูลหรือว่าเริ่มมีการโอนเงินนะครับโดยอาจจะจูงใจเราไปลงทุนหรือว่าทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับให้เราเกรงกลัวกลัวต่อกฎหมายบางทีก็จะเป็นมิจฉาชีพถ้ามีคำถามข้อสงสัยก็แนะนำให้ติดต่อกับหน่วยงานนั้นๆโดยตรงเพื่อความปลอดภัยครับหรือว่าอาจจะสอบถามไปที่สถานีตำรวจใกล้บ้านท่านได้ว่ามีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นไหมพอดีรับโทรศัพท์ก็ขอคำปรึกษากับตำรวจได้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับสู้ๆกับมาทำการวันนี้กันด้วยขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงกันบ่อยทางไทยตอนบนก็อากาศยังคงหนาวเย็นกันอยู่ทางภาคใต้ก็มีฝนเล็กน้อยนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับผมสวัสดีครับ